ยังไม่ทันพูดพร่ำทำเพลงเขาก็อีอีอีเลยครับ
แล้วไงต่อ
แล้วก็มีเสียงตะโกนว่า
เสียงก็ทะลุออกไปครับ
ถ้าอยากฟังโซเฟียก็นอนโซฟาเนาะ
อะไรเข้าแถวเป็นระเบียบแล้วเนาะหัวแถวนับหัวแถวนับครับ หัวแถวนับ
ก็มึงอะหัวแถว
แฮมฮะ
อย่างวะ
ข้ามข้ามมุกเรียกว่าข้าม
ผมหมายผมหมายถึงคุณที่อยู่นับให้มันรวดเร็วหน่อยหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หัวแถวนับ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
แพม
สาวเช้ามากสาวเช้ามากสาวเช้ามาก
พ่อหนุ่มชื่ออะไรอ่ะ
โควิดไง
อ๋อโควิดตัวตึงเหรอเมื่อวานนี้ได้มาคัดปะ
ไม่อ่ะผมรู้สึกผมไม่พร้อมอ่ะเลยไม่คัดดีกว่า
ดีแล้ว ถ้าเรารู้สึกว่าตัวเองไม่พร้อมเนี่ยควรออกนะนะไอ้ดอมมึงอ่ะไอ้ดอมมึงอ่ะ
อาจารย์ซ้อมหมัดก็ทักมา ของมึงเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้วันนี้มีประกวดเล่าเรื่องตลกมึงจะเล่าเรื่องอะไร
กูไม่เล่า
ก็เรื่องของมึงก็เรื่องของมึง
วันก่อนเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยทำไมหรอ
กูมีเรื่องยี่สิบต่อหนึ่งกูอยู่ฝั่งหนึ่งคนเว้ย
ฮะ
กูอยู่ฝั่งหนึ่งคนใช่ปะ
รอดมาได้ไง
มึงก็รีบรัดเกิด
มัน มันตีกูยังไงกูก็ไม่ล้มกูก็ไม่สลบ
ได้ทำไมอ่ะ
พอกูจะล้มแม่งก็ช้อนกูขึ้นมาอย่างนั้น <laughs> พอกูจะล้มแม่งก็โอเค
เอาตังค์ไปเลยสามหมื่น
ไอ้เจิด
โอ้ยังฮา
เนี่ยพวกมึงไม่ขำอ่ะไอ้เจิดมันยังขำมุกพี่เลยอ่ะ
เหี้ยจริงไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนเลยเนี่ยอันนี้จริงอ่ะ ไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนเลยมุกเนี่ย
แก๊งกูมันซ้อมมุกกันอยู่อ่ะชายเลียงเชียงรายก็ไม่รู้นะ
ขอให้เราเรื่องไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยตัวตัวตัวเต็งการประกวดครั้งนี้คือดอมกับเจิดนะเว้ยพวกมึงไหวปะ
บอกตรงๆว่าไม่ต้องทำอะไร
กงเลย
กงกงมากงกง
นี่ไง
ไอ้เจิดมัน
เอาเอาไปสามหมื่นเอาไปสามหมื่นเลยดอม โอ้ฮาว่ะ มาใครอยากซ้อมมาเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวหัวเราะให้มา
คือจะบอกกงๆเลยนะ เองไง
โอ้ยดอมโอ้เอาไปสามหมื่นเอาไปสามหมื่น
ไปไงมาพอแล้วเดินออกแล้ว
พอดอมสามหมื่นนะดอม
พอพอพอ
พอบ้างรอม
พอมีแต่ไม่พอคืน
เอา
เป็นไง
โอ้เอาไปอีกสามหมื่นดอม
เป็นไง
จัดไป
เล่นไกลๆไปมึงอะไป
จัดไป
เล่นไกลๆไปมึงอะไป
เป็นไง
ใครอยากซ้อมบุ๊กมาเดี๋ยวกูขำให้มา
วันก่อนนี่ไปนี่เลยร้านสัก
เฮ้ยไปทำอะไรวะ
ช่างขอมุกสองเม็ดแม่งจับขึ้นเขียงเลยพา
เอาไอ้เหี้ย ฮาจริงฮาจริงฮาจริงอันนี้ฮาจริง
อันนี้จริงหรือไม่จริง
ฮาจริง เอาไปสามหมื่น แล้วก็ไปไกลๆนะ
ลองให้ลองให้ลองลอง
ไม่มีไม่มีกูไม่มีหรอก ไมเคิลเองจะเล่าเรื่องตลกอะไรวะวันนี้คือแบบประกวดเหรอประกวดเล่าเรื่องตลก
เยอะพี่จัดไปสักเรื่องนี้
เฮ้ยอย่างนี้ต้องโชว์แล้วไมเคิลตังค์ฟรีสามหมื่นว่ะไมเคิลไหนลองให้ไมเคิล
แค่มันขึ้นไปยืนเฉยๆมันก็ตลกแล้วครับ
คนเอาว่ะน้องตัวตึงเลยดิ ไมเคิลเองหลับปะเนี่ย
มันเป็นมุกพี่
กูหลับแล้วล่ะ มึงเล่าอย่างนี้มึงโดนกระทืบนะ
ยาเนี่ย
ใครเตรียมเรื่องตลกอะไรมาเล่าบ้างอ่ะ
ผมเตรียมไว้สิบเรื่อง
ขอสักเรื่องได้ไหมขอสักเรื่องได้ไหมมามาจดจดให้หน่อยจะเอาไปเล่า
อีกสิบเรื่องนะผมก็ลืมแล้ว
ขายเป๋าหมี
อะไรนะ
ขาวดำเป๋าหมีขาวดำขาย
คืออะไรเนี่ย
เท่าไหร่พี่ดอมเท่าไหร่แค่นั้น
โอ้โหมึงซื้อกูอีกแล้วราคาเดิมมาโควิด
ไอ้ผมน้ำเงินนี่มันใครอ่ะ
มองหน้าทำไม
ไอ้ผมน้ำเงินนี่มันใคร
สวัสดีค่ะดีค่ะ
มึงชื่ออะไร
โอ้เรียกผู้หญิงว่ามึงไอ้ผู้ชายหน้าชั่ว
โอ้ยอะไรเนี่ย
ผู้ชายหน้าชั่วเป็นไงวะ
นี่ไง
เฮ้ยเอา
นี่ไงหนูหนูเป็นลูกป๊าป๊าไง
หนูต่อยพี่ก่อนนะ
หนูเป็นลูกป๊าป๊าไงผม
หนูต่อยพี่ก่อนนะเอา
หนูเป็นหนูเป็นลูกป๊าป๊าไง
พี่ไม่มีลูกชั่วๆแบบเองหรอก
ที่ที่ที่ป๊าป๊าไปขายไข่ทิ้งไงอ่ะ
พี่ไม่ได้ขายไข่เว้ยน้องเรียกพี่ดิอย่างนี้ด้วยเรียกเพื่อนดีกว่า
ว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อน
หนูจะมาต่อยพ่อทำไมเนี่ย
อ้าวแล้วเราไม่หรอเป็นพ่อ
ไม่ไม่พ่อของลูกพ่อของลูก
คงจะเป็นเองคนเดียวสินะที่ทำให้ข้าขำได้เนี่ย
คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา
กบเหรอเขาเรียกว่ากบแดง
ใช่เขาเรียกว่ากบไฟ
อันเนี้ยเรียกสั้นๆว่ากบ
แล้วเรียกยาวๆ
เรียกยาวๆว่ากบ
โอ้ไม่เคยเจอเลยมุกที่ไหนเนี่ย ไม่เคยเจอเลยมุกใหม่มุกใหม่
เอ่อผมดูคลิปเลยไม่รู้ว่าเอ่อมีคนชื่อว่าหนุ่ยอ่ะเขาบอกว่า
บอกว่าอะไรอ่ะ
ไอ้หนุ่ยแม่เรียกกินข้าว
อะไรนะ
ฮะ เขาเรียกว่าขำแห้ง
ไหนใครจะเล่าอะครับผมขอฟังหน่อยดิ
วันก่อนครับ
เฮ้ยทำไม
เห็นไหมแค่ผมพูดแค่นี้ก็พอแล้วพี่
คืนก่อนครับ
ยังไงครับพี่
คืนตังค์ผมก่อนครับยืมไปอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ได้ว่ะเฮ้ยอันนี้ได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 ้
ไม่ต้องต้องบอกพี่พี่พี่เจิดเลยผมไม่เกี่ยว
ดีบอลตัวแจกตังค์เลยกูบอกให้ถ้าถ้ากูลงแล้วแบบว่าลงได้หลายรอบนะหมดตูดกูบอกให้ เห็นไหม เห็นไหม กูไม่ต้องทำอะไรเห็นเปล่า
อะไร
เจอกูถ้ากูลงหมดตูดกูบอกเลยกูลงหมดตูดแน่
ผมเตรียมเรื่องเล่ามาสี่เรื่อง
เป็นกรรมการ
เอาเรื่องเดียวเอาที่ฮาที่สุด
กีตาร์เหรอ
แน่นอนครับถ้าผมขำก็คือผมไม่โกหกอ่า ผมไม่โกหกตัวเองอยู่แล้วถ้าผมขำผมก็จะขำผมเส้นตื้นยังไงก็ได้ตังค์อยู่แล้ว
ทางนี้
มั่วซั่วไปเรื่อยเนาะ รอทุกประตู
ไม่เข้าใจกติกา
ถ้าถ้าผมลงแล้วลงได้กี่รอบอ่ะ
ก็คือมีหลายเรื่องว่างั้นเถอะ เอาเอาเอา
เห็นไหม กูได้หกหมื่น กูได้หกหมื่นว่ะ ดีว่ะ
เดี๋ยวผมจะบอกให้นะคนแรกผมจะให้สามหมื่นห้านะครับ
เรามาเข้าร่วมมาได้ไหมอ่ะ
ดู
แต่ลอยแต่ลอย
เฮ้ย
ไอ้นี่มันของของ
กูดูทรง
กูหิวจริงกูหิวจริง
ดูทรงแล้วร้อนตังร้อนตัง เฮ้ยเอาอ่ะ
แค่นี้ก็ฮาแล้ว
พี่ลิบอลเอาด้วยเอาด้วยขอเล่าด้วย
สวัสดีครับคุณแซลอย
สวัสดีครับ
วันนี้คุณจะมาเล่าเรื่องขอชื่อเรื่องได้ไหมครับ
งูเขียวครับ
เรื่องอะไรนะ
เรื่องงูเขียวครับ
งูเขียวอุ้ย
ใช่
โอเคงั้นเล่าเลยครับขอความสงบให้คุณแซลอยด้วย
คือวันก่อนครับผมเดินกลับบ้าน ผมแปลกใจมากเลยมันข้างทางมันเป็นดงหญ้าไงผมเดินไปเห็นงูเขียวครับแต่มันไม่ใช่งูเขียวธรรมดา
เฮ้ยงูเขียวอะไรวะเนี่ย
เขียวเข้ม
ไอ้ยาอุ้ย
จบแล้วเหรอ
ไม่ได้จำกัด
เรียกว่ามาเป็นตับไงมาเป็นตับ
มาเรื่อยๆมาเรื่อย
คือเล่าแล้วใช่ไหม
ๆก็เขียวเข้มอ่ะสีก็เขียวเข้ม
เออก็เขียวเข้มมาเคยเจอไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้กูยังไปจุดบ้องเพื่อนมึงนะ
สองเจ็ดครับ
เดิน
อ๋อเดินอ๋อเดินเอ้ย
ถ้าเดินต่อไปอีกหน่อยนะเจอเขียว
มึงต้องมึงต้องแบ่งเพื่อนมึงนะเมื่อกี้เขาชมให้มึง
เยี่ยวยังไม่ทันเสร็จเลยจบแล้ว
โอเคเน้นฮาครับเน้นเข้าร่วม
ใครว่าเขียวเข้มผ่านยกมือขึ้นครับ
อ่านตะเบียยกมือ
โอเค
โอเคครับโอเค
ดีด้วยครับขอบคุณที่ร่วมกิจกรรมนะมาเชิญมาทางนี้เลยครับ คนต่อไปเตรียมตัวแล้วเตรียมตัวอะไรเขียวเข้มเขียวอ่อนอะไรไม่เอาแล้วนะ
ขำเรืออะไรวะ
ที่จุดขำมันคือตรงนี้แหละ
ไอ้ดอมมึงต้องเฉิดฉายเพื่อน
ไอ้
มึงไปดิมึงไปดิ
เขียวเข้มยังได้เลยน้อง
มึงเล่าเรื่องนี้ก็ได้เรื่องเรื่องที่มึงมีชู้อ่ะหลังโรงพยาบาลอ่ะ
ครับ
น้ำพงบาล
เฮ้ยเฮ้ยเรื่องมีชู้เรื่องจริง
ดูเชิงกูดูเชิงก่อน
เออกูจับโต๊ะรอแล้วไม่ตกโต๊ะแน่นอนมึงเล่า
เข้ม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 ไปเข้มเข้ม มึง ยิงหัวเข้มยิงหัวเข้มเขียวเข้มเข้ม
คนต่อไปใครเอ่ย
น้องดูน้องดู
แนะนำตัวนิดนึง
ตัวเต็งตัว
แนะนำตัวนิดนึงครับ
เข้มเลยครับชื่อดูครับ
ดูดโอเคมาในเรื่องอะไรครับ
ขาขาใหญ่ครับขาใหญ่
ขาใหญ่อ๋อ
โอเคฟังก็หาแล้ว
ดีนะไม่เหลือ
ได้เลยครับ
ครับก็วัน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 นั้นผมก็เดินกลับกับไอ้แซลอยแล้วครับแล้วนี้มีคนเดินมาชนผมผมด้วยด้วยด้วยความโมโหผมก็เลยถามเขาว่าเขาอายุเท่าไหร่เขาก็ตอบมานะผมยกมือไหว้เลย
ทำไมวะ
เขาอายุเยอะเหรอเขาเขาตอบมาว่าอายุวันโนสุขังพลัง ครับผมชนพระและนี้ผมไม่เคยไว้หนวดผมก็เลยถามว่าพระอะไรไว้หนวดเขาบอกพระนาแจ๊
จ้าเปล่า
โอเค เนี่ยกูไม่อยากตอบเนี่ยไม่กูน่าจะเล่นก่อนว่ะ
ไอ้เขียว สวัสดีครับ แนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีครับชื่อเบิร์ดครับ
เบิร์ด
ครับโรเบิร์ตโรเบิร์ต
คุณเบิร์ดมาเล่าเรื่องอะไรครับ
เขียวอ่อนครับ
สองสองเรื่องของรางวัลเท่าเดิมนะแต่
ปรับวงไหม
อยากฟัง
เปิดเปิดตะโกนด้วย
เรื่องแรกไอ้นี่ครับไอ้พระกินเนนนะครับ
พระกินเนนอ่าเรื่องผีปะเนี่ย
โอ้ไม่เล่นแล้วครับ
โอ้โหนี่พวกคุณกล้วย
เรื่องสองเรื่องสองเรื่องสองไม่ต้องบอกชื่ออะเล่าเลย
อ่าก็คือเมื่อเช้าผมเปิดทีวีมาเขาบอกข่าวสั้นนายกขึ้นเครื่องบินจบแล้วครับ
เออ
แม่งเร็วกว่าเขียวเข้มอีก
เฮ้ยหมดแล้วเอ้ยไอ้จอยวะ แนะนำตัวให้สาวๆฟังนิดนึงอ่ะปลดไวรัสนะเอาวงตะโกนเลยตะโกนเลยน้องชาย
จะบาปไหมวะ
อืมไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
วันนั้นครับ
เดี๋ยวชื่อเรื่องอะไรครับเนี่ย
เป็นเรื่องของทางวัดทางสงฆ์
อ๋อเชิญเลยครับ
มีพระสองคนคุยกันหลังจากแบบว่างานสอบจบพระคนแรกถามพระคนที่สองว่าเฮ้ยตอนที่รับกิจอ่ะตอนที่จัดงานอ่ะเขาถวายการสถานทำไมพวกมึงต้องหนีกันนะทำไมคนที่พระคนที่สองต้องหนีด้วยพระคนที่สองบอกว่าเอ้ยจะอยู่ไปทำไมในเมื่อแม่ของเขาถามลูกลูกซองอยู่ไหน ไปแล้ว
หยิบเลยอะ
ลูกซองอยู่ไหนลูกซองอยู่ไหนจะอยู่ทำไมอยู่ให้โดนยิงเหรอ
เออใช่จะจะอยู่ฟังทำไมกูไปแล้วเหมือนกัน
ใครจะอยู่ก็อยู่ใจกู
หยอกหยอกใจหยอก
เกี่ยวจะชนะจริงเหรอ
เอาเรื่องนี้อีกอย่างนึง
อ่ะแก้ตัวแก้ตัวแก้ตัว
มันมีเด็กหนุ่มอยู่สามคนคุยกันโมกันเรื่องพ่อว่าพ่อใครจะเท่กว่ากันเด็กหนุ่มคนที่หนึ่งบอกเอ้ยพ่อกูเป็นทหารนะพ่อกูเป็นทหารชายแดนกู้ระเบิดอยู่ที่ชายแดนพ่อกูเท่ไหมคนที่สองแม่งหัวเราะชอบใจเลยเอ้ยพ่อกูเท่กว่าพ่อกูก็เป็นทหารเหมือนกันแต่พ่อกูแม่งทำเพื่อประชาชนพ่อกูอยู่ในเมืองแล้วเขาสองคนบอกเอ้ยพ่อเราสองคนเท่ส่วนไอ้คนที่สามมันนั่งเงียบๆเพื่อนคนที่หนึ่งกับคนที่สองถามว่าเอ้ยแล้วพ่อมึงอะทำอะไรมันบอกอ๋อพ่อกูกู้กว่าพ่อกูก็กู้เหมือนกันกู้เยอะกว่าพวกมึงอีกมันถามว่ากู้อะไรวะไอเด็กคนที่สามก็เลยตอบว่าอ๋อพ่อกูกู้กรุงไทยกู้ออมสินกู้สวัสดิการ ครับ
ต้องมีคนตบมุกแน่
พร้อมแล้วนะครับ
ไม่เคย
ทราบว่าเล่าเรื่องอะไรครับ
นักเลงใจใหญ่ครับ
นักเลงใจใหญ่อ่าเชิญเลยครับ
ต้องไม่เคยฟังที่ไหนมาก่อนแน่นอน
คือวันนั้นนะครับผมหิวมากเลยผมเลยไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วผมไปเจอวัยรุ่นครับยี่สิบตอนหนึ่ง
อย่าบอกนะ
ผมอยู่ฝั่งหนึ่งคนครับจังหวะนั้นนวลเนียมากเลยเขาก็ทืบผมไม่หยุดเลย เออแต่ผมแต่ผมไม่ล้ม
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ผมไม่ล้มเลยครับพอผมจะล้มเขาก็ช้อนผมขึ้นมาอยู่นะ
ขำหรือเปล่าอันนี้มาขายขำหรือเปล่า
หิวช่วงนี้หิวเน้นเข้าร่วม ผมเจ็บหน้าหมดแล้วครับตอนนี้
ไม่เคยฟังที่ไหนมาก่อนบอกแล้ว
ไปดิจะไปเหรอ
ไปดอกเน้นเข้าร่วมเน้นเข้าร่วมครับ
ขอชื่อเรื่องหนะครับ
เรื่องของกู
เล่นด้วยเพื่อนเล่นด้วยพอแล้วพอแล้วพอแล้วพอเลยพอเลยพอเลย
นี่แค่ simple จับจับเก้าอี้จับโต๊ะไว้เดี๋ยวตกเก้าอี้นะ
หงายหลังหงายหลังแน่นอน
เรื่องอะไรนะครับ
เรื่องของกูไง
คนต่อไปเลยครับ
ไปเฉย
เรื่องของกูจริงก็ได้
นี่นี่มันดูตัวชงในตำนานเลยอย่าอย่าเล่นสองแง่สองง่ามนะ
รู้จักกัน
ไม่ได้ชงมุกนะชงเราอะ
อันนี้คณะอะไรนะครับ
เชิญแย้มครับผม
เชิญแย้ม
เดี๋ยวจะเล่นกระชับกระชับนิดนึงนะครับพอดีเดี๋ยวจะห้าทุ่มละ
เล่นเร็ว
ครับผม
ห้าทุ่มแล้วทำไมถึงเล่น
เมียไม่เล่นนาน
คดีเก่ายังไม่เคลียร์
เรื่องยังไม่สาครับเราถอยก่อน
ผมขอถามนิดนึงไปเที่ยวผับเมื่อคืนเด็กที่ค้างนี่คือใครครับเนี่ย
โซเฟียครับ ค้างอย่างอ่อยเลยทะลุหูฟังออกไปนอก
ทะลุหูฟังเมียชักปัก
ใช่มันทะลุหูฟังเหรอ
โทรมาหากูกูกำลังนอนอยู่เว้ย
ผมผมอยากเล่าแบบอยากเล่าในมุมมองคนที่อยู่ตรงนั้นนะครับมันเป็นยังไงไม่ไม่เอาคุณน่ะเหตุการณ์ของคุณน่ะ
ใช่ใช่คุณเล่าประสบการณ์ตัวเองเรื่องเมื่อกี้
เล่าในมุมมองของคุณน่ะ
ทำไมถึงไปเที่ยวผับกันดีกว่าอ่ะเริ่มจากตรงนั้น
คือแบบแรกผมทำงานตรากตำแบบเหน็ดเหนื่อยมากแล้วทีนี้ผมก็เหลือบไปเห็นว่าสมองผมมันแดงมากก็เลยต้องไปผับทีนี้พอผมไปปุ๊บก็ผับใกล้จะปิดแล้วครับก็มีโปรโมชั่นของทางร้านเขาบอกว่าให้จะมาเหมาข้างโต๊ะให้แบบว่าขอห้าหมื่นแต่ว่ายังไม่ทันพูดพร่ำทำเพลงเขาก็อีอีอีเลยครับ
ยังไงต่อ
แล้วก็มีเสียงตะโกนว่า
เสียงก็ทะลุออกไปครับ
ถ้าอยากฟังโซเฟียก็นอนโซฟาเนาะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อันนี้ได้หนึ่งไปไง
อันนี้ตับแรกนะที่ผมเตรียมมานะครับ สามหมื่นห้าเลยจดไปก่อนนะก็นั่นแหละครับผมผมก็เลยต้องรีบออกไปง้อเขาครับ เพื่อที่วันนี้ผมจะได้เล่นต่อ
เหมือนมาปมไป
อาการเป็นยังไงบ้างครับพอเสียง
จะมาปมให้คนอื่นเขาสงสารทำไม
ก็ต้องทำอ้างว่าหิวข้าวครับผมก็ไปอ้อนให้เขาต้มมาม่าให้กินเพื่อที่จะหาเรื่องคุยครับก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวผมจะผมจะเล่นเอาแบบปรับมาตรฐานเพราะทุกคนอาจจะเคยแบบว่าเคยสัมผัสมุกนี้กันมาแล้วแต่ผมอยากเสนอทีมงานผมมาก
นี่ผมไม่เคยดูสดแบบนี้เนี่ยสดเลยเนี่ย
งั้นเดี๋ยวผมช่วยช็อตไม่เป็นไรครับ
มีซาวไหม
ก็ไม่ได้เล่น
ซาวก่อนนะ เอาเอาเข้าแถวเรียงตามดับเรียงตามดับลายหน่อยเร็วเฮ้ยเฮ้ยเสียงหน่อยเสียงหน่อย
จะดู
พวกมึงอะพวกมึงอะเสียงหน่อย เข้าแถวเป็นระเบียบแล้วเนาะหัวแถวนับหัวแถวนับครับ หัวแถวนะ
ก็มึงอะหัวแถว
ฮะอย่างวะ
ข้ามข้ามมุกเรียกว่าข้าม
ผมหมายผมหมายถึงคุณที่อยู่หัวแถวอะนับหน่อยครับ
อ๋อครับขอโทษครับ
ก็ไม่พูดอ่ะ
โอเคหัวแถวนับ
มุกไหน
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ไม่นับแล้ว
ไม่ใช่กู
นับให้มันรวดเร็วหน่อยหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หัวแถวนับ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
แพม
สาวเช้ามากสาวเช้ามากสาวเช้ามาก
ขอโทษขอโทษ
ไม่ได้เลยอ่ะขอขอนับให้มันแบบสนุกกว่านี้หน่อยได้ไหมครับนับเป็นจังหวะได้ไหม
ได้ ได้ได้
เอาหัวแถวนับ
หนึ่ง
สามชาสามชา
มัน
หนึ่ง
นับยังไงอะครับอ๋อ
สาม
เดี๋ยวซ้อมกันเมื่อกี้ไง
ชี้ดิก็ชี้ดิก็ชี้ดิ
เอาหัวแถวนับ
หนึ่ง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 
สองสองสอง
มันหมุนรอบ
ไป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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนกลับมา
นี่ก่อนนะครับผม
เอา เอากูมาฆ่า
มึงไม่เป๊ะเลยวะ